คลิปนี้ผมจะมาตะลุย แปดสิบ กิโลเมตร หรือว่า แปดหมื่น เมตรนั่นเองครับ เป็นครั้งแรกที่เราจะไป เพราะครั้งที่แล้วเราก็ไปตุยอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าเมตรนั่นเอง มาดูว่าคลิปนี้เราจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่ยากก็คืออัปเดตบอสใหม่นั่นเองครับทุกคนมันมีบอสเพิ่มขึ้นน่ะก็คือผ่าน แปดหมื่น เมตรยากกว่าเดิม เอาล่ะทุกคนฝากกระทืบไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมดูคลิปนี้พร้อมกับทานข้าวหรือว่าทานขนมนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ไปใส่เชื้อเพลิงเสร็จแล้วออกเดินทาง let's go วันนี้แหละทุกคนท้าทายมากนะครับ แปดหมื่น เมตร ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอการสปอนแบบไหนของหมู่บ้านและซอมบี้และเหล่าพวกโจรทั้งหลาย หุยมันค่อนข้างที่จะลุ้นทุกคนลุ้นมาก ใช่แล้ว โอ้โห เราเจอแคมป์อีกแล้ว ซึ่งแคมป์ผมอยากไปมากเลย ทุกคนมีโจรไหม เหมือนว่าแคมป์นี้จะไม่มีโจรนะ เฮ้ย ได้เวลาฉวยโอกาสทุกคน จังหวะนี้แหละขโมย ผมจะขโมยมันให้หมดสิ้นซาก ไหนๆมันก็ไม่มีคนอยู่ละ ผมจะรีบขโมยเอาให้หมดเลย ฮึม ไม่ชอบอยู่บ้านกันใช่ไหม น่าจะได้ปืนฟรีนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้คืออะไร เหมือนจะเป็นปืนใช่ปะ โอ้โห ได้ปืนพกฟรีมาทุกคนเอาละนี่แหละจังหวะนี้คือรวย ขวานเหรอไม่เอา ไม่เอาหรอกขวานทิ้งพั่วด้วย ได้ปืนมาละ <laughs> ได้ปืนปุ๊บทิ้งพั่วเลยครับ ไม่เอา โอ้โห ได้เกาะด้วยทุกคน เกาะไหล แล้วก็ได้ของดี ของมีราคา ได้คบเพลิง ได้เชื้อเพลิง อู้ ได้ปืนมาหนึ่งอันก็คุ้มแล้วทุกคน เอาจริงๆนะ แป๊บนึงนะ ผมจะขอเช็คให้หมด อู้ ได้ทองมาหนึ่งแท่ง ไม่ใช่ทองนี่ แท่งเงิน มีมูลค่าเหมือนกัน อย่างน้อยก็ได้ปืนมาหนึ่งกระบอกแหละ อู้ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ คุ้มมาก โชคดีที่แคมป์นี้ไม่มีใครอยู่ เราก็ได้ฟาร์มแบบฟรีจัด ปะ ทุกคนออกกันดีกว่า เอ๊ะ เหมือนว่าเราจะเจอปืนอีกหนึ่งกระบอก โอ้โห มาสเซอร์ ปืนที่โคตรเท่ แต่ว่า สิบนัด แต่ว่า reload นานหน่อย ไหนลองดูซิทุกคน ขอย้ายก่อนนะ ซึ่งกระเป๋าคีย์บอร์ดผมย้ายยากเหลือเกิน โอเค ผมจะเก็บปืนนี้เก็บใส่ในกระเป๋าก่อน มาทุกคนเราได้ฟาร์มของมาฟรีๆเลยนะครับเมื่อกี้ กับกระสุนนิดหน่อย แล้วก็จะแวะขวามือด้านหน้าอีกสองหลัง น่าจะได้เชื้อเพลิงมาเพิ่มอยู่ แต่รอบเมื่อกี้เราก็ได้เชื้อเพลิงอยู่นะ ขอแยกของก่อนนะครับแป๊บนึง ขอแยกของแยกของไว้ แล้วก็แผ่นเงิน โอ้โห ความสุลต่านเราเริ่มมาแล้วทุกคนในการไปบุก แปดหมื่น เมตร เฮ้ย แต่ว่าจะชนะไหมไม่รู้นะ มา สองหมื่น กว่าเมตรเราเจอไอ้ตรงฟิวชั่นนี้แล้วครับทุกคนเอ๊ะแต่ว่าเราต้องรอเอาปืนโอ้โหเราจะไหวหรือเปล่าทุกคนคือเขาย้ายมาแน่ๆเลยเราจะเจอ Tesla Lab ไวขึ้นเพราะว่ามันอยู่แค่ สองหมื่น เมตรเองเขาน่าจะสลับกับค่ายทหารแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหซึ่งยากนะทุกคนที่ที่เราจะชนะตรงนี้ได้แต่ไม่เป็นไรเราสู้แต่ว่าต้องมาลุ้นกันว่าตอนกลางคืนอ่ะเราจะเจออะไรเราจะเจอแบบว่า คืนอะไรดีคืนมนุษย์หมาป่าหรือว่าคืนฟ้าผ่าถ้าเกิดคืนฟ้าผ่าผมบอกเลยว่าชิลมากนะครับในการต่อสู้ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นคืนแบบมนุษย์หมาป่าก็โอ้โหลำบากอะ่ะเราอาจจะไม่ได้ปืนนะอาจจะได้แค่ปลดล็อกบอสแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ปืนอ่ะเราจะสู้กับบอสยากนั่นเอง กระสุนเราก็มีน้อยด้วยสิปัญหา ความอะไรเราใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว ปะเดี๋ยวประกอบร่าง Tesla Lab ก่อน เรียบร้อยครับทุกคนแล้วก็หมุนไอ้ตรงนั้น อุ้ยพอหมุนละ เอ้ยผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยมีกระสุนนั่นเอง ปะเรียบร้อยครับทุกคนกระสุนมีแค่ไม่กี่นัดนะครับ สี่สิบกว่านัด แล้วก็อีกอันหนึ่งห้าสิบกว่าเดี๋ยวผมจะเก็บแท่งอันนี้ก่อน แท่งสายล่อฟ้า แล้วก็เราจะออกจากตรงนี้กัน โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยแล้วเลือดเรานี่แหละน้ำมันงูก่อน น้ำมันงูก่อนน้ำมันงูเพื่อหนีก่อน โอเคผมจะย้ายก่อนโอ้โหเดี๋ยวนึงนะ ผมจะไปอยู่นะก่อน ผมจะใช้กระสุนให้ได้น้อยที่สุด ผมจะรอให้แบบบอสมันฟิวชั่นสำเร็จก่อนค่อยจะเข้าไปนั่นเอง ตอนนี้ก็จะมาพักอยู่จุดนี้ก่อนนะ ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวรอให้แบบบอสมันฟิวชั่นสำเร็จก่อนนะ นึงเอาสายล่อฟ้ามาติดตั้งไว้ก่อนโอเค ฟ้าน่าจะไม่ผ่านแล้วนะ ที่เหลือเราก็จัดการซอมบี้ให้หมด โหเป็นคืนอะไรวะนี่ คืนอะไรเอ่ยทุกคนคืนมืดอย่างนี้ ได้เป็นคืนซอมบี้เปล่า โอ้โห ลำบากเลยชีวิตเราในคืนนี้ เราคงต้องอยู่ตรงนี้อีกสักคืนหนึ่งนะเพื่อที่จะไปเอาปืนสุดโหด โอ้ยปืนกระสุนเหลือยี่สิบแปดนัดครับทุกคนยี่สิบแปดนัดสุดท้าย โอเคสปอนมาสปอนมา ผมต้องยิงหัวเท่านั้น เหมือนว่าเสียงหายอย่างนี้น่าจะเช้าแล้วโอเคเดี๋ยวรีบไปเอาปืนก่อนทุกคนโอ้โหแต่ว่ายังเหลือซอมบี้ด้านหน้าอีกเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับเยอะนะทุกคนซอมบี้พวกนี้ไม่น่ามีมูลค่าโอเค เราน่าจะไม่ได้เอาเขาหรอกเราก็น่าจะ อ่าเอาแค่เป็นเชื้อเพลิง โอ้ โหยังไม่หมดทุกคน โอ้ยังเหลืออีกเยอะอยู่หรอนึกว่าหมดไปแล้ว ไอ้บอสสมองไหลน่าจะหายไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันโดนฟิวชั่นเรียบร้อยแล้ว น่าจะเหลือแค่ปืนกับเงินจริงด้วยทุกคนเหลือแค่ปืนกับเงินเดี๋ยวผมจะเก็บปืนกับเงินแล้วก็เก็บพวกทองไป โอเคไปเก็บทองเราไปอุ้ย โอ้ยังไม่หมดเหรอโอ้โหยังไม่หมดทุกคนแป๊บนึงนะ โอ้โหแป๊บนึงนะน้ำมันงู โอ้โหยังไม่หมดไอ้บ้าเอ้ย นึกว่าหมดแล้ว โอ้โหนึกว่าหมดแล้วดีนะมีน้ำมันงูไม่งั้นพอเราตายแน่ๆเลย โอ้ยอันตรายว่ะทุกคนโคตรอันตรายในนี้ ยังไม่หมดอยู่หรอมันยังสปอนมาอีกเลยนี่ขนาดแบบ เราอยู่โคตรนานแล้วมันยังสปอนอยู่เลย โอ้ยเกินไปพี่ แป๊บนึงนะผมจะเก็บทองเก็บอะไรให้หมดก่อน น่าจะหมดแล้วทุกคน เก็บปืนแล้วออกจากที่นี่กันซะผมไม่อยากอยู่ที่นี่ละ โอ้ยดูเงินโอ้ย โอ้ย รวยเกิน อ่ะเก็บของที่แบบขายได้มีมูลค่าแล้วก็เชื้อเพลิงขยะพวกนี้ไปให้หมด ไปทุกคนเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เมตร ออกเดินทางกันต่อดีกว่า โอ้ยเพิ่งถึงครับคุณดูเราแวะบ้านซอมบี้สักหลังไหม เราไม่ได้แวะหมู่บ้านซอมบี้เลยเดี๋ยวผมจะแวะบ้านซอมบี้เดี๋ยวนะเพราะว่าไม่ได้แวะสักทีครับหมู่บ้านซอมบี้ <laughs> เพราะว่าหมู่บ้านซอมบี้นี้มันเป็นหมู่บ้านเล็กเดี๋ยวผมจะขอแวะก่อนแล้วกันอันไหนก็ไหนๆละ อย่างน้อยก็ได้เชื้อเพลิงนะครับ จะเอามาลงก่อนเป็นเชื้อเพลิงอย่างน้อยเราก็ได้เชื้อเพลิงเป็นซอมบี้ ว้า ไม่ได้แวะหมู่บ้านซอมบี้สักทีเลยเผื่อจะได้ของดีขอแวะหน่อย เอ้า มาตอนไหนไอ้บ้ามันมาตอนไหนอ่ะ โหน่ากลัวน่ากลัวอุ้ย เราได้อันนี้มาหนึ่งทุกคน เราได้อันนี้มา ได้อะไรนะลืมชื่อมันอีกแล้วนั่นมันงูใช่อุ้ย อุ้ยลงเข้าหลังผมว่าแหละจังหวะที่เรายืนยิงแบบชิวๆอ่ะมันจะมีตัวที่เข้าหลังเราเว้ยทุกคนนี่คือสิ่งที่น่ากลัว บางทีเราจะตายได้ เฮ้ยมีแบงค์ด้วยป่ะทุกคนรวย มีแบงค์มีแบงค์ สวยดิ เอ้ยมีแบงค์ว่ะเลขอะไรไหนดูซิ สองสามสี่สี่สาม ทุกคนสองสามสี่สี่สามนะ วันนึงผมต้องหาจังหวะเปิดแบงค์ก่อน ผมไม่มีซอมบี้เข้าหลังผมนะ โอ้ยมันมีอยู่มันมีอยู่แต่แป๊บนึงนะผมกลัวซอมบี้เข้าหลัง โอเค สอง สาม สี่ สี่ สาม มีซอมบี้อยู่ด้านในปะ มีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าเราจะโอ้โห <laughs> โอ้ยเอาทองก่อนเอาทองให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเอาเงิน โอ้โหกี่ชิ้นวะนี่เกือบสิบแต่เราได้ครบหมดละผมออกก่อนดีกว่าอุ้ยธนาคารนี้รวยอยู่นะอุ้ยสองแบงค์ทุกคนซวยละไม่ใช่หนึ่งแบงค์นะครับสองแบงค์แล้วรหัสเดียวกันเปล่าวะ <laughs> ปัญหาคือรหัสเดียวกันหรือเปล่า เอ้ยมันรหัสเดียวกันไหมอ่ะ อะไรนะเมื่อกี้รหัสอะไรนะสองสามสี่สี่สามอ๋อมันอ๋อมีสองคนคนเฝ้าธนาคารมีสองคนนะครับแป๊บนึงนะเรามี molotov อยู่นี่หว่าแป๊บนึงนะไหนว่า molotov ใช้ไปเลย ได้ปะทุกคนอ๋อเรียบร้อยโอ้โหแต่ว่าปัญหาคือกระเป๋าเต็ม มันงู อันนี้คือเลขอะไร หกสามตัวแล้วก็สามสี่ตองหกสามสี่ อ่า สาม ปั๊บแล้วก็สี่ โอเค โอ้โหมีเงินแดงพระเจ้าช่วยโอ้โหเยอะจัดแป๊บนึงนะทุกคนผมรีบขนของก่อนก่อนที่มันจะมืดผมรีบขนของกลับไปรถก่อนแต่ว่าไม้กางเขนนี่สิมันไม่ได้อะทุกคนทำไมมันขยับไม่ได้วะ นี่มันลากมันอะไรไม่ได้ครับไม่เป็นไรช่างมันเถอะอะไร โอ้โหค่ำคืนของซอมบี้ปกติ ฉะนั้นเราก็ต้องรีบไปเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเอาซอมบี้ไปก่อน ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน โอ้โหแท่งทองสามารถติดได้เลยทุกคนไม้กางเขน อุ้ยมันมาตอนไหนวะ มันมาตอนไหนวะ เอ้ยมันขึ้นเราตอนไหนอ่ะโอ้ยโชคดีถึงจุด save ทุกคน โอ้โชคดีถึงจุด save โอ้โหมีคนเอาม้ามาอะไรมาให้เราหมดละ มีคนเอาม้าเอาอะไรมาให้เราละรวยอีกแล้วทุกคนชีวิตเรา <laughs> รวยไม่หวาดไม่ไหวคือคนอะไรมันจะรวยขนาดนี้วะเนี่ยรวยเกิน โอ้โห โอ้ยอันนี้เริ่มหยิบไปได้ละ เจ็ดสิบห้าบาท โอ้ยดูดีขายทองคนอะไรมันจะรวยขนาดนั้นวะนี่ทุกคนรวยเกินว่ะขายทอง ขายเงินขายทุกอย่างทุกคนรีบๆขาย โอ้ยรวยมหารวยรวยแบบมหารวยมีตังค์เป็นพันแน่ๆเลย โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนเห็นเห็นอะไรปะอยู่บนหลังคาตัง <laughs> เงินอยู่บนหลังคาทุกคนอุ้ยเป็นไปได้ไงวะเดี๋ยวนะเงินงอกบนหลังคาโอ้โหมีตังเป็นพันน่ะตอนนี้ โอ้โหตังอยู่บนหลังคาไอ้บ้าแสดงว่าเราขายของได้โคตรเยอะมีตังอยู่บนหลังคาด้วยตอนนี้เงิน หนึ่งพันห้าสิบสอง บาททุกคนโคตรเยอะ ผมเห็นตังอยู่บนหลังคา <laughs> ตังงอกบนหลังคาเราซื้อน้ำมันงูสักสิบขวดสี่ไอ้สามละสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ซื้อได้สิบขวดสิบขวดโอ้โหเยอะโคตรเยอะโอ้โหมหาน้ำมันงู <laughs> มหาเทพน้ำมันงูโอ้โหอย่างเยอะทุกคนเยอะชาติโอ้โหน้ำมันงูเราแป๊บนึงนะ โอเคเต็มละทุกคนไป <laughs> เต็มถังเราถึงแน่นอน เจ็ดหมื่น เมตรแบบชิวๆแบบไม่ต้องจอดไม่ต้องดับเครื่องอ่ะทุกคนถึง โอเคเช้าแล้วเดินทางมาที่ เจ็ดหมื่นหกพัน เมตรนะครับพร้อมที่จะเข้าสู่ แปดหมื่น เมตรละ โอ้ย มันถึงเวลาแล้วหรอวะทุกคนที่เราจะต้องปะทะ แปดหมื่น เมตร โอ้โหเราไม่มีเหล็กกั้นไม่มีอะไรเลยสักอย่างเราไม่มีอะไรแม้แต่อย่างสักอย่างเลยนะครับผมตอนนี้ผมเริ่มมั่วละ โอ้โหเราจะแล้วเราจะต้องยิงยังไงทุกคน แปดหมื่น เมตรเราจะต้องยิงไอ้พวกไหนก่อน นึงนะ เราเราจะต้องยิงโจรพวกไหนก่อนโจรบนป้อมใช่ปะมันจะมีโจรที่อยู่บนป้อม โอ้โห โอเคเรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสอง เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง โอเคโอเคขยับไปอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ป่ะทุกคน ประมาณนี้ป่ะวะทุกคนไม่นึงนะผมจอดผมต้องจอดรถเป็นตัวประกันไม่ใช่สิจอดรถเพื่อสู้ อุ้ย โอ้โหนึกว่าใครมาไอ้บ้าเฮ้ย โอ้โหมันเริ่มปะทะเราแล้วทุกคน พวกโจรมันเริ่มออกมาละ โอ้ยมันมีรังโจรเต็มเลยทุกคน อาจจะต้องขยับรถไฟเข้าไปอีกนิดนึง เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ไกลเกิน ผมไม่มีจุดกำบัง ผมไม่มีจุดกำบังของเราผมขายก็ต้องขายรถไฟเข้าไปอีกนิดนึง เพื่อที่เข้าไปบุกมันโอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ผมจะได้มีจุดอยู่ โอ้ยน่ากลัวว่ะไอ้พวกโจรมันอยู่ไหนบ้างผมไม่รู้เลยว่ามันสปอนไหนบ้างนะครับไอ้พวกโจร อาจจะต้องโอ้ เราอาจจะต้องขึ้นมาข้างบนแล้วกัน โอเคโอเคคืออาจจะต้องขึ้นมาด้านบนก่อน อาจจะต้องโจรแบบจัดการโจรบนหลังคาก่อน อาจจะต้องจัดการโจรบนหลังคาก่อน ผมก็แอบขึ้นมาข้างบนนี้ โหน่ากลัวว่ะทุกคน น่ากลัวนะนี่ แล้วเราจะจัดการอันนั้นได้ยังไง แล้วเราจะจัดการแบบเปิดสวิตช์ได้ยังไงผมต้องไปเปิดสวิตช์ตอนนี้เลยไหม ผมต้องใช้น้ำมันงูแล้วแหละในการไปเปิดสวิตช์เพื่อที่จะวิ่งนะครับแป๊บนึงนะทุกคน แล้วเราก็วิ่งขึ้นฝั่งนู้นเลยโอเคปะ เราไปเปิดสวิตช์แล้วเราก็วิ่งขึ้นฝั่งนู้นเลย แป๊บนึงนะ ทุกคนสะพานล่างนะครับเราต้องแบบทำการเชื่อมสะพาน ไปแล้วโอเคผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับเรารอสามนาทีทุกคนรอสามนาทีในการเปิดสวิตช์แต่ทำไมมันดูเงียบจังวะ ทุกคนสี่นาทีนะครับในการเปิดสวิตช์ แต่ทำไมมันดูเงียบจังวะทุกคนเราต้องเชื่อมสะพานฝั่งนู้นให้มันได้นะครับเอ้ยทำไมมันเงียบจังวะทุกคนแปดหมื่นเมตรมันเงียบจังวะอันนี้มันปกติปะ โอ้มันมีโจรมาแล้วครับเดี๋ยวเห็นป้าด้านในอ่ะเต็มเลยทุกคนมันมีโจรมาตึมเลยนะครับตอนนี้ โอ้โจรแบบมาตึมเลย แป๊บนึงนะ อาจจะต้องหลบอยู่ตรงนี้บนหลังคาฮึบอ่ะ ผมจะต้องตั้งรับอยู่ด้านหน้า ผมจะต้องตั้งรับอยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่ารถรถไฟเราอยู่นู่นเลยอ่ะทุกคนไม่เป็นไรเนาะมันไม่มันไม่มันมันมันไม่เป็นไรใช่ปะรถไฟอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะโอ้โจรอยู่นู่นนะครับ ไกลๆเลย แต่ว่าตอนนี้ผมรอแค่สามนาทีผมต้องการแค่สามนาทีเท่านั้นอย่าเพิ่งมืดนะ อุ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วตั้งรับตั้งรับ โอ้ยปืนยิงไม่ถึงเหรอ สามนาทีสามนาทีพี่ชายโตะไหวไหวไหว โอ้ยปืนปืนผมยิงไม่ถึงเลยวะทุกคน โอ้ปืนยิงแทบไม่ถึงนะครับปืนนี้ใกล้มากมันต้องเป็นปืนที่แบบลำกล้องยาวกว่านี้อ่ะทุกคนที่อยู่ในค่ายทหารอ่ะแต่ผมไม่ได้จอดค่ายทหารไง ตื่นเต้นว่ะไอ้บ้าเอ้ยอีกตั้งสามนาทีอีกสองนาทียี่สิบห้าเท่านั้นทุกคน แล้วแบบปืนไฟฟ้าผมซื้อมาจะปะทะบอสผมยังไม่ได้ใช้มันเลย อุ้ยบอสมันมาแล้วมันอยู่ด้านนอกทุกคนเห็นบอสปะอยู่ด้านนอกนะครับเราเหลือแค่สองนาทีเท่านั้น ไอ้บ้าเอ้ยไหวปะวะ ไหวไหวไหวผมจะอยู่มุมนี้แหละเงียบๆอยู่คนเดียวบอสจะมาไม่มาก็เรื่องของมันนะครับผมไม่เกี่ยวนะมันจะมาไม่มาอะไรก็เรื่องของมันนะครับบอสอ่ะผมจะอยู่ตรงนี้ผมจะอยู่ตรงนี้เท่านั้น น่ากลัวทุกคนน้ำมันงูซื้อมาตั้งเยอะอย่าบอกว่าไม่ได้ใช้นะ ใช้ก่อนละใช้ปะ น้ำมันงูซื้อมาตั้งเยอะไม่ได้ใช้จริงหรอวะทุกคนบอสอยู่นู่นนะครับอุ้ยตกกลางคืนแล้วว่ะทุกคนเหลือหนึ่งนาที โอ้โหคืนที่แบบฟ้าผ่าด้วยทุกคน คืนที่แบบฟ้าผ่าด้วยผมจะต้องไปอยู่ใกล้ๆรถไฟดีกว่าเพราะว่ารถไฟเราแบบมีไอ้สายล่อฟ้า นึงนะผมต้องดื่มน้ำมันงูก่อน เพื่อที่วิ่งไป ว่ารถไฟเรามีสายล่อฟ้าผมจะไปอยู่ใกล้ๆรถไฟ ไม่งั้นฟ้าผ่าเราตายแน่ๆเลย โอ้ยผมตกทุกคนแป๊บนึงนะผมตก โอ้ผมตกผมตก ผมตก ผมตก ไอ้บ้าเฮ้ยผมตก วิ่ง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 โอ้ผมตกโอ้ยผมตกไอ้บ้าผมตก โอ้ผมตก ผมโลกผมเลิกจัดตอนนี้ผมเลิก ผมเลิกผมเลิกผมเลิกลากจัด ผมเลิกลากจัดตอนนี้ผมเลิกลากจัดแป๊บนึงนะกินน้ำมันงูก่อน กินน้ำมันงูก่อน โอ้โหมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้วทุกคน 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 อุ้ยมันอยู่ว้าวเหลือแค่สี่สิบวินาทีโอ้ยไอ้บ้า อีกแค่สี่สิบวินาทีแล้วผมโลกทำไมวะทุกคน โอ้โหผมโลกทำไมอีกแค่สี่สิบวินาทีไอเรากลัวฟ้าผ่าเกินไปอะทุกคน ผิดพลาดอีกหนึ่งครั้งครับทุกคนผมใช้เวลาเล่นมานานมากเลยหลายชั่วโมงเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาตะลุย แปดสิบเค ให้ชนะอย่างแน่นอนครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ Cartto Gamer ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย